โดนโดนทุกคนโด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 น ยิงไม่โดนเลยนะวันนี้โอ้ยยิงจนเหนื่อย สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับวันนี้พบกับโจเลิฟคนฮ่อมดอยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเลาะปลา ยิงเลาะปลาตามเขื่อนนะ วันนี้บรรยากาศก็ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นะ ยังไงไปรับชมกันครับผม ว่าจะหมานไหมวันนี้ ทุกคนผมกำลังตั้งตรงนี้นะผมเจอตัวแล้วนะ ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะ แดงแป๊ดเลย ใช่นะทุกคนเนี่ย ตรงนี้ทุกคน ไม่โดนว่ะทุกคน นิ่มอยู่ตรงนั้นอยู่นะ โอ้ย เป็นไรใหม่ทุกคน แดงแป๊ดเลยอะหลู่ลึกมากเลยนะ เสียงดงดูนะครับ โอ้ยสองตัวมีสองตัวทุกคน โอ้ย โอ้ยใหญ่มาก จะได้ไม่โดนนะเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆสาวกัน ค่อยๆสาวนะครับ เดี๋ยวมันหนีนะ เอ้ยมันอยู่อยู่ทุกคน มาละมาละสองตัวด้วย โอ้ตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคน เอาไงกับตัวนี้ดิอยู่ลึกมากเลย โดนไหมน่าจะโดนนะ น่าจะโดนนะโดนครับผมโดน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 ครับผมโดนโดนโดนโอ้ มานี่มานี่ มานี่ครับผม เออ แดงจางงางครับผมอุ้ย จะหลุดจะหลุดจะหลุด นะครับ มานี่มานี่เฮ้ยโอ้โห แดงแป๊ดเลยนะ ครับทุกคนแต้มแรกนะ โอ้โห ไซส์สวยอยู่นะครับ ยิงไปสองสามรอบตัวเนี้ยโอ้โหอยู่ลึกเกิน นอนหลุมนะ ไปเก็บปลากันก่อนครับผม ซัดไปสามสี่รอบทุกคนกว่าจะได้ ซัดเสร็จมันก็กลับมานอนนะซัดเสร็จมันก็กลับมานอนนะโอ้โห เมื่อกี้ผมเห็นมันมีสามสี่ตัวเลยนะมันเข้ามา ไปซุ่มกันต่อครับเผื่อจะเข้ามาอีก ตอนนี้อ่างเก็บน้ำก็เริ่มเปิดแล้วนะ <coughs> นานาหลายท่านก็มาตกปลากันนะเนี่ย นู่นทุกคน ตรงนู้นดีกว่าปะ โดนไหม โดนไหม มาดิสาวมาดิ น่าจะโดนไหม ไม่โดนหรอกทุกคน โอ้ไม่โดนว่ะ เงียบกริบเลยทุกคนไม่เข้ามาเลยนะ โอ้ยเสียดายมากเลย จังหวะเข้าก็เข้าเยอะเกิน จังหวะไม่เข้าก็หาย เงียบซิบ สงสัยได้ย้ายใหม่ครับทุกคน ไปย้ายใหม่กันดีกว่าครับ ครับทุกคนย้ายใหม่แล้วนะครับ ผมจะลองซุ่มตรงนี้นะเนี่ย ว่าจะมีตัวไหมนะครับ ไป โดนไหมโดนไหมโดนไหม โดนไหม โอ้ย อะไรอะกระสูบอะ โอ้ย ไม่โดนทุกคน ตัวอะไร กระสูบกระสูบ เราย้ายไปฝั่งนู้นกันนะครับ ซัดเมื่อกี้ไม่โดนนะเสียดายมากนะ โอ้โหแดงแป๊ดเลย นี่ทุกคนนี่ก็มีนะเนี่ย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  ตรงนี้ก็มีนะ ตรงนู้นก็มี โดนโดนทุกคนโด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 น โดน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  โดนครับผมโดนครับผม โดนหางด้วยโอ้โหหลุด จะหลุดจะหลุด จะหลุดจะหลุดจะหลุด โดนหางด้วยนะโอ้โห โอ้โหโดนหางด้วยโดนนิดเดียว ครับทุกคนอีกหนึ่งแต้ม สวยๆนะครับ ไปเก็บปลากันก่อนครับซุ่มกันต่อครับ อุ้ยกว่าจะยิงโดน น้ำใสนะ น้ำใสปราบเซียนครับผม โอ้ ไป อยู่ตรงนี้คน นี่นี่นี่ นี่ อืมอืม ไม่โดน ใส่ปิ้งใส่ปิ้ง โอ้ยโดนไหม โดนไหม โอ้ยเสียดายเว้ย ไม่โดนทุกคน โอ้ย นะครับเดี๋ยวผมลองตั้งตรงนี้ก่อนนะก่อนจะไปนู่นนะ มันเล่นหลุมตรงนู้นนะผมเห็นชัดมากเลย เดี๋ยวผมขอลองซุ่มตรงนี้ก่อน ว่าจะมีตัวอีกไหม นี่นี่ทุกคน โดนโดนทุกคนโดน โดนไหม น่าจะโดนนะ ไม่โดนเหรอ โอ้ย โอ้เสียดายมากนะ โอ้ยไม่โดน ให้มันไม่โดนวะ มาทุกคนเปลี่ยนไม้ครับผม ผมเห็นนี่ตรงแถวนี้นะโคตรเยอะเลยนะ แดงเป็ดแดงเป็ดเลยนะแถวนี้อ๋อ โอ้นู่นนู่นนู่นทุกคนผมเจอแล้วนู่น เห็นไหมแดงเป็ดเลย มามา เฮ้ยไม่โดนว่ะ ข้ามหัว โอ้ นี่ทุกคนผมเห็นตรงนี้นะ โดน โดนไหมไม่โดน ไม่โดนทุกคน เดี๋ยวนะ โดนไหมโดนไหม โดนไหม โดนไหมโดนไหมโดนไหม ไม่โดนว่ะ โอ้ โอ้ย ใหญ่เริ่มเทิม โดนไหมโดนไหม โดนไหม โดนไหม โดนไหมโดนไหมโดนไหมน่าจะโดนนะ ไม่โดนนะโอ้โห ไม่โดน เฮ้ย ครับทุกคน คงต้องกลับละ ยิงไม่โดนเลยนะวันนี้โอ้ยยิงจนเหนื่อย เดี๋ยวไว้ค่อยมาแก้มือกันใหม่ครับ ยิงไม่โดนเลยโห กลับบ้านกันครับผม ครับทุกคนวันนี้ก็ได้สองแต้มนะ โอ เคครับผม เดี๋ยวไว้ซ้อมมือก่อน เดี๋ยวค่อยไปใหม่นะครับ ช่วงนี้ยิงไม่ค่อยโดนเลยทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ